ล่าสุดอีกหนึ่งคู่ค่ะ ก็กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องมะปรางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กับแฟนหนุ่มของเขาสารวัตรนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าลีลาการแจกการ์ดของน้องมะปรางนะกับคุณแฟนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าลีลาโบ๊ะบะ
ยังไง
โบ๊ะบะยังไงค่ะต้องรีบทำเวลานะคะเวลาไปแจกการ์ดแบบรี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 บทำเวลาเพื่อจะไปแจกให้กับแขกหลายๆคน
อ๋อ อ่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปแบบน่ารักมากๆ น้องมะปรางเนี่ยนะคุณผู้ชมขาเขามีโอกาสไปเจอกับผู้บริหารนะ อย่างคุณตู่ปิยวดีของทางช่อง 3เนี่ยเจอกันแล้วแบบว่าแจกการ์ดแบบลีลาโบ๊ะบะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะโบ๊ะบะยังไงอะไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
โอ้ย
นี่ คือแวะมารับเอกสารค่ะ ค่ะใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะ โอ้ผ่านพร้อมเลยนะคะคุณ
โอ้โห โอ้โหมีฟาดผ่านด้วย
มีผ่าน
โอ้โหมีย่อต่ำมีย่อต่ำระวังเข่าสึก
อยากเรียนเชิญนะคะ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ว่าที่สามีค่ะเรียนเชิญไปงานของเรานะคะโอ้ขอบคุณนะคะ
โหไปแน่นอนครับ อะไรยังไม่ใส่เสื้อ ผมจะเขินคุณเลยครับ
ยังเป็นเสื้อกล้ามอยู่
อุ้ย ยังโป๊อยู่เลย
ลีลาการแจกการ์ดแบบนี้เรียกว่าเป็นลีลาที่ทำเวลาแล้วก็เป็นลีลาโบ๊ะบะนะคะ
เออ ใช่เออนะก็น่ารักดีนะ
เออน่ารัก
ใช
คะ
่
ก็ทำเวลาจริงๆเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่ตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำเวลาอย่างเดียวบางทีแขกหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปเจอท่านก็ไม่ได้จะมีเวลาตลอดนะ
ใช
ใช
เจอปุ๊บ่ต้อ่งแจกเลยต้องแบบ
อืม
ต้องเอาเวลาท่านเป็นหลักอะอะไรอย่างเงี้ยก็รีบนิดหนึ่ง
ใช่ แต่ชอบคำหนึ่งนะที่เขาบอกว่าไปเลยไปแน่นอนไปแน่นอน
นะว่า เออ
นี่คือความน่ารักและความสนิทสนมนะคะของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมไปถึงคู่ของคุณตู่ปิยวดีกับคุณมาวินด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับน้องมะปรางนะจ๊ะ
ค่ะ
คนต่อไปน้องเมจิล่ะจะออกเรือนไหม
จ้า
พักก่อน
เธอรุ่นเขามาเธอรุ่นมะปรางไหม
ไปคนละรุ่นนะเนาะรุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่เหรอเธอรุ่น โอ
อ้ย่าเอาหน้า
รุ่นพี่หลายรุ่นเลยอะ
อย่าเอาหน้าเมจิไปเทียบสิหน้าเขาเด็ก
อ๋
รุ่นพี่
เพราะเขาใช้แป้งออ
อ
แบบหลายรุ่นเลย
นอนงไง
เออฉันคิดว่านางอยู่รุ่นเดียวกับมะปราง
อะ
เออ
อุ๊ยจริงเหรอ
อ๋อคนละรุ่นคนละเจน
นางใช้แป้งออนอนงหน้านางเลยเด็ก
ก็นี่ไงพอนี่ใช้แป้ง
เลส
ใช่ไหมล่ะ
อ่อนอนงนะหน้าเด็กลงเด็กลงเด็กลง
เธอต้องใช้นะ
ฉันไปใช้ที่หลังเมจิฉันเลยเด็กช้ากว่าเมจิ
เอาก็รอแป๊บหนึ่งสิคุณก็ต้องใช้อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ไหม เพราะแป้งเขาแบบมีบำรุงอยู่ด้วยในตัว
คุณเลิศมากเลยนะ
คือทาแป้งเหมือนทาบำรุงไปด้วย
ใช่ไง
แต่ดิฉันใช้กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ
<laughs> แม่ก็ใช้เหอะแป้งน่ะ
ย้ำ พวกเธอได้ของมาดิฉันเอาใช้กระเป๋านะคะ
เอ
แล้วองค์พระแม่ลักษมีใครได้
อ
ดิฉั
แบ่งกัน
เออ
นแอบเอาไป
เพราะว่าเราสามารถขอพรท่านได้
ค่ะ
ว่า